เช็คดวงปักหลังประจำเดือนสิงหาคม 2565 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเช็คดวงปักหลังประจำเดือนสิงหาคม 2565 ค่ะ ว่าท่านที่เกิดในแต่ละวันนะคะ จะพบกับเรื่องราวอะไรดีๆกันบ้าง เป็นการเปิดไพ่สดค่ะ หมอไอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เริ่มต้นที่วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ปักหลังนี้นะคะ เอาจริงๆคือเด่นในเรื่องของการงานนะคะ มีความสำเร็จรออยู่แล้ว หลังจากที่คุณนะคะ ผ่านมารู้สึกหงุดหงิด รู้สึกใจร้อนนะคะ อยากจะตกลงพูดคุยเซ็นเอกสารอะไรเนี่ย ก็ยังไม่เป็นไปอย่างหวัง อะไรอะไรก็ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ปักหลังนี้นะคะ มีเฮแล้วสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ในส่วนของการงาน มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จจากในเรื่องที่คุณตั้งใจนะคะ ที่คุณมุ่งหวังรอคอย ช่วงนี้ให้ใจเย็นหน่อยนะคะ แล้วก็หากต้องการความร่วมมือ คุณจะได้รับความร่วมมือการสนับสนุน รวมไปถึงอาจจะมีใครเข้ามานะคะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าการงานของคุณ smooth ขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ผลงานเนี่ยโดดเด่น เป็นที่ต้องตาต้องใจเจ้านาย แล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกด้วยค่ะ ในส่วนของการเงินบ้าง การเงินเอาจริงๆ คนวันอาทิตย์นะคะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าเงินกับงานนะคะ ค่อนข้างที่จะ สัมพันธ์กัน งานเยอะนะคะ เงินเยอะเช่นกัน แต่ว่ารายจ่ายจุกจิกก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เบื่อหน่ายเซ็งนะคะ อาจจะมีในส่วนของรายจ่ายที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ต้องจ่ายออกไปเช่นในเรื่องของการซ่อมบ้าน ซ่อมรถนะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถนะคะ เป็นช่วงที่รู้สึกว่าทำงานเหนื่อยนะคะ เงินได้เยอะจริง แต่ว่าเงินออกคล่องมากแม่ ช่วงนี้หากจะตกลงในเรื่องของการเงิน การงานกับใครก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดให้ดีด้วยนะคะ เสริมดวงการเงินการงานนะคะ โดยการถวายธูปเทียนเนาะ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงค่ะ แล้วก็หากใครการเงินติดขัดอยากให้ถวายน้ำดื่มนะคะจำนวน 8 ขวดหรือ 21 ขวดจะดีกับคุณค่ะ หรือหากใครนะคะอยากจะเสริมดวงขั้น advance ช่วงนี้นะคะ ให้พกแผ่นทององค์พระราหูนะคะ จะนำพานะคะ พลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะ วิกฤตทางด้านการเงินจะได้มาลายหายสิ้นไปค่ะ นะคะ มาดูในส่วนของความรักบ้าง ความรักนะคะสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้โฟกัสเท่าไหร่เลยนะคะ อาจจะต้อง คือมันมีความหงุดหงิดในเรื่องของงานในเรื่องของเงิน มันก็เลยทำให้ความรักเนี่ยเราไม่ค่อยได้โฟกัสมันเท่าไหร่ ระวังการใช้อารมณ์กับคนรักด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณหงุดหงิดใจได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนคนที่ยังโสด ช่วงนี้ให้โสดไปก่อนนะคะ แต่รอบๆตัวเนาะ ก็จะมีคนที่เข้ามานะคะ แต่ในความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ถูกพัฒนานะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเน้นการทำงานทำเงินนะคะ อยากจะให้มันประสบความสำเร็จ หรืออยากจะเติบโต หรืออาจจะมีกิจการใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการบูชาเทพนะคะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้นะคะ ถ้าขอพรนะคะ เอาจริงๆนะ ให้สวดมนต์แผ่เมตตาสมาธิค่ะ แล้วก็เด่นที่สุดค่ะ หากคุณขอพรองค์พญานาคค่ะ คุณมีเกณฑ์จะสำเร็จดังใจปรารถนานะคะ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ เอาจริงๆ ปักนี้นะเด่นในเรื่องของโชคลาภเงินทอง ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้ดังใจปรารถนา ดูสิ อิจฉาจังเลยนะคะ หลังจากที่คุณอดทนรอคอยมานานในเรื่องของความสมหวังในเรื่องของความสุขนะคะ หรืออธิษฐานขอพรไว้ ช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์ดวงเปิดฟ้าเปิดประทานพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะให้โชคให้ลาภนะคะ หรือให้ความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณนะคะหมั่นสวดมนต์ภาวนาสมาธิ รับรองนะคะ แล้วก็ทำแบบตั้งใจ คุณมีเกณฑ์จะได้ดังใจปรารถนาแน่นอนค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ ช่วงนี้ยังคงไปได้เรื่อยๆ ชิลๆนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรหนักหนาค่ะ แต่ถ้าเกิดเราจะต้องนะคะ ไปพูดคุยในเรื่องของการติดต่อธุรกิจ ให้ใช้สตินะคะ รวมไปถึงความรอบคอบเกี่ยวกับการเจรจาการเซ็นสัญญาตกลงอะไรบางอย่างค่ะ เพราะว่าคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ ก็จะหวังผลประโยชน์จากคุณเช่นเดียวกัน นะคะ ช่วงนี้ไปไหนทำอะไรขอให้มีเพื่อนคู่คิดนะสำหรับการงานจะดีมากๆค่ะ งานดีแล้วนะคะ มีโชคแล้วนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินบ้าง ช่วงนี้สิ่งที่มุ่งหวังรอคอยค่ะ คุณโฟกัสมันแบบตั้งใจค่ะ ช่วงสุดท้ายนะคะของปีนี้คุณมีเกณฑ์นะคะ จะได้ของใหญ่ดังใจปรารถนา หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีทริปนะคะ ท่องเที่ยวต่างประเทศได้เลยหากใครค่ะที่มุ่งหวังรอคอยนะคะ เกี่ยวกับการทำงานในส่วนของการต่างประเทศ เช่น เกาหลี ญี่ปุ่น ออสเตรเลียค่ะ มีเกณฑ์จะได้บิน ใครเจอคลิปนี้นะ อธิษฐานจิตเอาไว้ค่ะ มีเกณฑ์จะได้บินดังใจปรารถนายินดีด้วยนะคะ มาดูนะคะ ในภาพของความรักบ้าง จริงๆช่วงนี้เงินกับงานดีเนาะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรค่ะ แต่ในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่ก็ยังมีพ่อแง่แม่งอนยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ คุณกับคู่นะคะ อาจจะต้องคุยกันให้มากขึ้นหน่อยนะคะ เพราะว่ามีความไม่เข้าใจความไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นนะคะ หรือตัวคนวันจันทร์เองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความขี้หงุดหงิด ความขี้น้อยใจนะคะ แล้วก็ขี้ระแวงขี้สงสัย ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกไม่โอเคเนาะให้คุยกันเลย จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่ยังโสด โสดไปก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วมาชอบเรา มันยังไม่ค่อยคลิก ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ก็ขอให้สนุกกับงานกับการหาเงินหรือประกอบธุรกิจอะไรไปก่อนนะคะ จะดีที่สุดเลยค่ะ สำหรับบุญเสริมดวงนะคะ อยากเสริมดวงทำยังไงดีจ๊ะแม่ ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะ ถวายดอกไม้เครื่องหอมนะคะ ให้กับพระพุทธรูป รวมไปถึงองค์พญานาคนะคะ จะนำพาความสำเร็จนะคะ สิริมงคลมาให้กับชีวิตค่ะ ท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ เอาจริงๆภาพรวมถือว่าดี ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ หรือหากทำธุรกิจคุณมีเกณฑ์จะเปิดช่องทาง ทำให้ตัวเองพัฒนาแล้วก็รวยมากยิ่งขึ้นค่ะ มีเกณฑ์ได้ตกลงเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างนะคะ ขอให้วางแผนให้รัดกุม ตอนนี้ดวงการเงินการงานคุณเปิดแล้ว ยินดีด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภาพเจาะลึกๆกันดีกว่าค่ะสำหรับเงินแล้วก็งานค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดนะคะ คุณช่วงนี้อาจจะมีความเครียดกังวลค่ะ แต่ชาววันอังคารนะคะ เป็นวันที่ทำอะไรก็ตั้งใจนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จด้วยในช่วงนี้ รอบตัวค่ะ ช่วงนี้อาจจะคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองด้วยนะ เพราะว่าหยิบจับอะไรนะคะ ก็เป็นเงินเป็นทอง รวมไปถึงอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะมันเรียนรู้เติมความรู้นะคะ ให้กับตัวเองไม่มีวันหมด ช่วงนี้นะคะ หากคิดดีทำดีพูดดีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพร รวมไปถึงตัวคุณเองค่ะ ก็ยังสามารถต่อยอดตัวคุณเองนะคะ ให้มีเงินมีงานที่งอกเงยขึ้นมานะคะ รวมไปถึงมีสิริมงคลแก่ชีวิตด้วย อยากขอพรนะคะ เกี่ยวกับการเงินการงานค่ะ หมอแนะนำให้ขอพรเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณ สรุปก็คือเงินงานคนวันอังคารเหนื่อยนะ แต่รวยช่วงนี้ค่ะ นะคะ ต่อไปในหมวดของความรัก เอาจริงๆนะ คนวันอังคารน่าอิจฉาที่สุดเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเด่นในเรื่องของความอบอุ่นนะคะ คนรักอดอ้อนเอาใจค่ะ มีเกณฑ์ได้ของชิ้นใหญ่ มีเกณฑ์โดนเปย์จากคนรักด้วย หากคุณนั้นนะคะ ไม่ใช่คนโสดเนาะ มีครอบครัวแล้วค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คนในครอบครัวนะคะ ค่อนข้างใส่ใจคุณเป็นพิเศษ รวมไปถึงหากมีความรักค่ะ คู่ของคุณนะคะ จะรู้สึกว่าอยากดูแล อยากใส่ใจค่ะ แล้วก็อาจจะได้ของกินของฝาก หรือเป็นเงินก้อน หรือของชิ้นใหญ่ๆมาให้คุณค่ะ คนโสดนะคะ สำหรับคนโสดไม่ต้องน้อยใจช่วงนี้ค่ะ คุณรู้สึกว่าความรักเนี่ยคุณพักไว้ก่อนเลย เพราะว่าคุณสนุกสนานเกี่ยวกับการ ทำมาหากินนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ช่วงนี้ได้เงินคล่องนะ สำหรับคนโสดนะคะ แต่ก็ต้องระวังรายจ่ายที่มาจากตัวเองด้วย นะคะ เหมือนเพลินๆไปความรักไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่นะคะ <laughs> โอเค ภาพรวมนะคะ บุญเสริมดวงช่วงนี้ค่ะ สำหรับใครก็ตามที่เกิดวันอังคารนะคะ หมออยากแนะนำนะคะ ให้ไหว้นะคะ เทพเจ้าก็คือเทพพระราหูพลิกดวงเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าจะส่งเสริมกำลังในส่วนของชาววันอังคารค่ะ ให้มีในส่วนของสิริมงคลทั้งการเงินการงานนะคะ พลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะ หากใครดวงตกนะคะ รู้สึกเหนื่อยในเรื่องของการเงินนะคะ ลองบูชาท่านดูนะคะ บทสวดนะคะ หาได้เลยนะคะ ตาม อินเทอร์เน็ตทั่วไปนะคะ หรือจะกราบสักการะบูชาท่านนะคะ ตามเทวาลัยต่างๆก็ได้ หรือจะเช่านะคะ ในเพจหมอไอก็มีเช่นเดียวกันเป็นแผ่นทองเนาะ บุญที่เหมาะที่สุดนะคะ นอกจากการไหว้เทพแล้วเนี่ย ก็จะมีการสวดมนต์แผ่เมตตาสมาธิ จะทำให้คุณมีเรื่องเซอร์ไพรส์ มีเรื่องโชคดีเกี่ยวกับตัวเองด้วยนะคะ ถัดไปค่ะสำหรับท่านที่เกิดในพุธกลางวันค่ะ ที่ผ่านมาเอาจริงๆอะไรๆก็ยังไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนาะ เงินนะคะยังคงต้องหมุนนะคะ ยังคงต้องใช้ความสามารถในการหาอยู่ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะต้องเป็นช่วงที่คุณมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เงินมาปุ๊บนะคะ มีรายจ่ายที่รออยู่แล้ว บุญเสริมดวงที่เหมาะกับคุณที่สุดค่ะสำหรับวันพุธกลางวัน จะเป็นในเรื่องของการชำระหนี้สงฆ์นะคะ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงสำหรับในโหมดของการงานนะคะ ภาพรวมเอาจริงๆเนาะช่วงนี้เป็นช่วงที่เหนื่อยยาก จะคุยกับใครขอให้มีสติค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์จะหงุดหงิดได้ง่ายนะคะ อารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ปล่อยวางนะคะ ให้ปล่อยวาง รวมไปถึงให้โฟกัสนะคะ ณ ปัจจุบันหมายความว่า เวลามีปัญหาอะไรเข้ามานะคะ ก็ขอให้เคลียร์กันไปทีละจุด เพราะช่วงนี้คุณหงุดหงิดได้ง่ายเนาะตัวเองจ๋านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะต้องเจรจาตกลงพูดคุย ให้เป็นฝ่ายฟังให้มากนะคะ รับให้มากจะดีที่สุดนะคะ เงินกับงานสัมพันธ์กันนะ ถ้าช่วงนี้คุณโฟกัส ตัวเองได้โฟกัสงานได้นะคะ เงินนะคะก็จะไหลมาตามงานทันทีเลยเนาะหมายถึงว่าเงินกับงานสัมพันธ์กัน ยิ่งงานเยอะเท่าไหร่นะคะ เงินก็เยอะตาม หรือถ้าเกิดช่วงนี้มีงานน้อยหรือหงุดหงิดนะคะ ก็จะทำให้การเงินของคุณไม่มีสภาพคล่อง ช่วงนี้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ทั้งเงินแล้วก็งาน รอบตัวคุณจะมีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์ทำให้คุณผ่านพ้นวิกฤตทางด้านการเงินการงานไปได้ด้วยดี บุญเสริมดวงนะคะ เอาจริงๆอีกข้อหนึ่งก็คือการสวดมนต์แผ่เมตตาสมาธิเนาะ แล้วก็หมั่นเรียนรู้ในทุกๆวัน เพราะทุกๆวันสามารถทำเป็นวันที่ดีได้นะคะ ในส่วนของความรักบ้างจริงๆช่วงนี้นะคะ อาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้างเนื่องจากสถานการณ์ภาพรวมในส่วนของการเงินแล้วก็การงานที่คุณค่อนข้างเครียดนะคะ อย่ามัวแต่เก็บไว้คนเดียวนะคะ เพราะว่ากลัวคนรักของเราอาจจะเครียด พอเรากลัวเขาเครียดปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ ความรักมากเท่าไหร่ ฉะนั้นแล้วมีอะไรหรือเป็นยังไงนะคะ ก็ให้คุยกับคนรักนะคะ เพราะว่าคนที่ให้กำลังใจคุณได้ดีที่สุดก็คือแฟนของคุณนั่นแหละนะคะ แต่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้บอกเขา เขาก็อาจจะไม่ทราบไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นต้องคุยกันบ่อยๆจะดีนะคะ ในส่วนของคนที่ยังโสดอยู่ ช่วงนี้อาจจะมีใครนะคะ บางคนเข้ามาทำให้คุณนะคะ ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยได้คลิกได้ลงตัวเท่าไหร่ ก็ถือว่าคนที่เข้ามาค่อนข้างสเปคนะ บางคนเนี่ยอาจจะมีชาวต่างชาติรักทางไกลนะคะ หรือคนที่อายุมากกว่าเข้ามาดูแล ก็ขอให้ลองศึกษาดูใจกันก่อนนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างแฮปปี้ค่ะสำหรับคนโสด ค่ะมาส่วนของ บุญเสริมดวงนะคะเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วให้ทำบุญเกี่ยวกับการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะคะทำบุญค่าน้ำค่าไฟจะดีที่สุดนะคะช่วงนี้อาจจะต้องเน้นในส่วนของสังฆทานยาด้วยก็ได้อาจจะมีเกณฑ์ได้เจ็บตานะคะหรือเป็นตากุ้งยิงอยู่นะคะสำหรับวันพุธ กลางวันค่ะ มาดูในส่วนของวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนช่วงนี้ จะมีความสำเร็จดีนะคะมีความสำเร็จที่งดงามในส่วนของการเงินนะคะแต่ก็ขอให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายซึ่งยิ่งหาเงินได้มากเท่าไหร่นะคะคุณค่ะมีเกณฑ์ได้เสียเงินออกไปมากเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชาที่สุดเลยนะคะก็คือองค์พระราหูนั่นเองเป็นเทพประจำตัวของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนด้วยนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในส่วนของหน้าที่การงานนะคะโดดเด่นเหนือใครช่วงนี้นะคะผลงานคุณในส่วนของการงานจะเข้าตาเจ้านายนะคะแต่ระวังเข้าตาเยอะเกินไปนะอาจจะทำให้คุณนะคะรู้สึกว่าเครียด <laughs> เครียดในส่วนของการงานนึกออกใช่ไหมยิ่งเขาโฟกัสเรายิ่งผลงานเราดีความคาดหวังยิ่งสูงฉะนั้นอย่ากดดันตัวเองค่อยๆทำไปนะคะเพราะว่าหมอเชื่อว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะเป็นคนที่ขยันมีความอดทนนะคะแล้วก็มีความฉลาดมีความรอบคอบแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เก่งเหนือใครฉะนั้นแล้วขอให้มีสติในการจัดการปัญหาค่ะส่วนในเรื่องของการเงินให้ระวังรายจ่ายที่เป็นเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ดูแลตัวเองบ้างเต็งจ๋ามัวแต่ดูแลคนอื่นนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินเก็บไว้ใช้เองบ้างนะคะแล้วก็รักตัวเองให้มากเงินคุณจะเหลือเก็บค่ะ นะคะในส่วนของความรักเอาจริงๆเป็นอีกหนึ่งวันที่น่าอิจฉานะคนวันพุธกลางคืนช่วงนี้นะคะมีรักที่หวานแหววทุกอย่างคลิกลงตัวค่ะโลกใบนี้เป็นสีชมพูช่วงนี้นะคะคนรักใส่ใจคุณมากนะคะคุณกับคู่เนาะก็อาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรเดีย หวานแหววกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะที่สำคัญช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยคิดถึงแต่แฟนแล้วก็ติดแฟนมากนะคะ ก็น่าอิจฉาอยู่นะสำหรับความรักของพุธกลางคืนส่วนคนที่ยังโสดอยู่จริงอยู่ที่มีคนเข้ามาแต่คุณรู้สึกว่าคุณหวงความโสดสละละช่วงนี้ นะคะลองดูนะคะ สำหรับในส่วนของการทำบุญเสริมดวงช่วงนี้นะคะให้ทำบุญนะคะเกี่ยวกับบ้านเด็กกำพร้าบ้านผู้พิการนะคะจะเหมาะสำหรับวันพุธกลางคืนนะคะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะสำหรับ จริงๆหมออยากเน้นในส่วนของสุขภาพเนาะพุธทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนพุธกลางคืนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของระบบอวัยวะน้ำภายใน ต่อม ต่อมที่เป็นเกี่ยวกับไตที่เป็นเกี่ยวกับนิ่วที่เป็นเกี่ยวกับตับที่เป็นเกี่ยวกับระบบอวัยวะลำไส้ภายในทั้งหมดที่เป็นเกี่ยวกับธาตุน้ำที่เป็นเกี่ยวกับเลือดที่เป็นเกี่ยวกับน้ำหนองอันนี้ต้องระวังนะเต็งจ๋าเพราะว่า อาจจะมีการเสื่อมของอวัยวะภายในรวมไปถึงระบบเลือดด้วยนะคะก็รีเช็คบ่อยๆนะคะรวมไปถึงเบาหวานความดันด้วยเนาะ เป็นห่วงนะ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะช่วงนี้ปักหลังเดือนสิงหาคมเรียกได้ว่าโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางการติดต่อสื่อสารเจรจาค่ะหากทำกิจการงานนะคะเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวเช่นการขายออนไลน์นะคะหรือดิวสินค้ามาขายนะคะจากต่างประเทศทำสินค้าเกี่ยวกับ Export Import คุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จค่ะ หากคุณนั้นนะคะต้องการติดต่อทางด้านการงานทางด้านธุรกิจอาจจำเป็นจะต้องควบคุมในส่วนของอารมณ์ให้ดีช่วงนี้หงุดหงิดง่ายค่ะแล้วก็ฟังเสียงนะคะทีมงานนะคะหรือเจ้านายให้มากนะคะช่วงนี้อาจจะมีความดื้อนะคะหรือมีความคิดเป็นของตัวเอง อาจจะทำให้งานติดขัดได้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณปรับในเรื่องของอารมณ์ทุกอย่าง smooth แล้วก็ลงตัวค่ะ สำหรับในส่วนของการเงินนะคะการเงินเรียกได้ว่าก็ปังไม่ไหวจะแม่นะคะช่วงนี้เอาจริงๆมีเกณฑ์ได้ซื้อของใหญ่นะคะจากการทำงานนะคะมีเกณฑ์ได้ซื้อของใช้นะคะเช่นโทรศัพท์มือถือเครื่องสำอางนะคะหรือทำศัลยกรรมนะช่วงนี้จะปังมากแม่ค่ะระวังในส่วนของรายจ่ายที่เข้ามาแบบปุบปับนะคะถ้าวางแผนจัดการให้ดีตั้งแต่ต้นเดือนหรือกลางเดือนนี้นะคะ การเงินเนี่ยก็จะฉลุยผ่านไปได้ไม่ยาก ในส่วนของความรักบ้างเอาจริงๆนะคะชาววันพฤหัสบดีคือช่วงนี้ถ้าเกิดใครไปขอพรนะคะในเรื่องของความรักไว้มีเกณฑ์จะได้ดังใจสมปรารถนาจะมีผู้ชายเข้ามานะคะให้คุณเลือกนะคะหรือจะมีผู้หญิงเข้ามาในสเปคนะถ้าให้คุณเลือกเนี่ยเอาจริงๆเวลาเลือกอย่าเลือกเพียงเพราะว่าตัวเองเหงานะแต่ว่าให้พูดคุยนะคะแล้วก็ศึกษาดูใจกันก่อนนะจะได้นะคะไม่ต้องพลาดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าคนวันพฤหัสบดีนั้นเป็นคนใจดีจริงใจนะคะชอบช่วยเหลือ ช่วงนี้ฟ้าเปิดประทานพรในเรื่องของความรักนะมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่คุณถูกตาต้องใจนะคะ นะคะสำหรับในส่วนของคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้นะคะก็หมั่นพูดคุยเจรจากันบ่อยๆช่วงนี้แอบเหงาบ่อยนะคะเซ็งได้ง่ายนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ามัวแต่น้อยใจแฟนถ้ามีอะไรที่เราชอบหรือไม่ชอบค่ะก็ให้รีวิวความรักกันเนาะความรักจะได้ลงตัวแล้วก็หอมหวานมากขึ้นค่ะ ในส่วนของบุญเสริมดวงตัวเองจ๋าอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการนะคะบริจาคโลงศพ นะคะบริจาคโลงศพหรือช่วยเหลือเกี่ยวกับมูลนิธิหัวใจช่วยในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะ ถัดมาค่ะท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะที่ผ่านมาหมอต้องใช้คำว่าเหนื่อยมากนะคะสะบักสะบอมในเรื่องของ การใช้ชีวิตนะคะในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอาจริงๆคุณเก่งมากนะเพราะว่าในเรื่องของการเงินอาจจะล้มลุกคลุกคลานนะคะแล้วก็เหนื่อยในการจัดการในการหาเงินนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วชาววันศุกร์ที่มาเจอคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะก็ช่วงนี้นะคะก็ขอให้มีสตินะคะในการจัดการการแก้ปัญหาในส่วนของการเงินนะคะรวมไปถึงการงานด้วยอาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นนะคะแต่ว่ากลางเดือนสิงหานะคะจนไปถึงปลายเดือนเนี่ยจะมีแสงสว่างเล็กๆนะคะเกิดขึ้นกับคุณจะพบกับทางออกนะคะทางสว่างในส่วนของการเงินแล้วก็การงานนะคะจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือในส่วนของการเงินให้นะคะจากที่เคยเครียดอยู่นะคะก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณนะคะติดขัดน้อยลงมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการเซ็นสัญญาการกู้ยืมนะคะหรือการตกลงร่วมหุ้นลงทุนอยู่แต่ก็ระวังในเรื่องของการตกลงเซ็นสัญญาด้วยนะเราอาจจะเสียผลประโยชน์ได้ง่ายในช่วงนี้ นะคะบุญเสริมดวงจริงๆให้ถวายเทียนเติมน้ำมันตะเกียงดูเหมาะที่สุดนะคะแล้วก็อย่าตัดพ้อนะคะกับโชคชะตานะคะเพราะส่วนหนึ่งความโชคดีนะคะมันเกิดขึ้นกับตัวเราได้โดยการที่เราลงมือทำนั่นเองค่ะ นะคะในส่วนของความรักบ้างนะคะเรียกได้ว่าเป็นรักที่อยู่ด้วยกันและแฮปปี้มีความสุขนะสำหรับคนที่มีคู่คอยช่วยเหลือดูแลแต่ไม่ใช่รักที่หวานแหววเพราะช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณเครียดนะคะในการจัดการในการบริหารการเงินการงานนะคะก็อยากให้รู้ไว้ว่าคนวันศุกร์เนาะยังไงก็ยังมีคนที่รักนะคะแล้วก็ปรารถนาดีจริงๆคู่ของคุณเนี่ยสไตล์เขาเป็นแบบ ชอบดูแลแต่ไม่ใช่รักที่แบบหวานแหววนะหมอถือว่าดีนะคะแล้วก็เคียงคู่กันไปแบบนี้นานๆเลยค่ะ สำหรับคนที่ยังโสดอยู่เอาจริงๆช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงที่คุณโฟกัสในเรื่องของความรักมากเท่าไหร่นะคะก็ขอให้คุณนะคะอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็รอคอยนะคะโอกาสดีๆสำหรับในเรื่องของความรักที่กำลังจะมาถึงดีกว่า สำหรับใครก็ตามค่ะที่อยากทำบุญเสริมดวงนะคะเมื่อกี้หมอก็คุยไปแล้วช่วงต้นเนาะบุญที่เหมาะที่สุดคือการถวายเทียนเติมน้ำมันตะเกียงนะคะแล้วก็รวมไปถึงสวดมนต์สมาธิให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะให้กับเทวดาที่คุ้มครองบ้างจะดีที่สุดช่วงนี้ระวังคำพูดตัวเองให้ดี มีเกณฑ์จะบ่นเก่งมากแม่ ระวังด้วยนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ไม่ค่อยคลิกไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะอาจจะมีเบื่อๆเซ็งๆนะคะชีวิตบ้างแล้วก็อาจจะมีแบบน้อยใจนะคะคนใกล้ชิดได้บ้างช่วงนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะสำหรับชีวิตเลย อะไรที่เคยเบื่อหน่ายเซ็งนะคะ อะไรที่เคยติดขัดค่ะ ปักหลังนี้นะคะจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ขอให้คุณนะคะมีสตินะคะ โฟกัสเกี่ยวกับในส่วนของการทำงาน การทำเงิน แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน เพื่อที่จะทำให้พรุ่งนี้คุณดีกว่าเดิมนะคะสำหรับในภาพใหญ่ของการเงินนะคะ ช่วงนี้ยังคงเป็นไปไม่ได้อย่างหวังหรอกนะคะ แต่ความเก่งของคุณ ความพยายามของคุณเนี่ยจะทำให้ในช่วงปลายปีคุณมีได้เจออะไรดีๆ ใหม่ๆ เกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับการงานอยู่นะคะ หากติดต่อพูดคุยเจรจา หรือร่วมค้าลงทุน หรือมีการเดินทาง คุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ให้ระวังในเรื่องของเอกสาร การตกลงเซ็นสัญญานะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีความยุ่งยาก อาจจะต้องติดต่อซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือมีรายจ่ายที่ซ้ำซ้อน เช่น เสียเงินแล้วเสียเงินอีกกับเรื่องเดิมๆ อันนี้ก็ขอให้ใช้การระมัดระวัง เช็คด้วยนะคะว่าที่บ้านมีน้ำรั่ว น้ำไหล หรือหลังคารั่วบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดมีการซ่อม สถานะการเงินจะดีขึ้นเนาะ อันนี้นะคะก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ในส่วนของความรักนะคะ ความรักบ้าง เงินกับงานเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะ คุณก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่สำหรับคนที่มีคู่นะคะ อาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องใส่ใจนะคะ คนรักของคุณให้มาก ไม่ใช่คุณฝั่งเดียวที่รู้สึกว่าคุณเหนื่อยในความสัมพันธ์ คู่ของคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อยด้วยนะ เขาต้องการที่แบบ ให้คุณสนใจบ้าง ดูแลบ้าง หรือมีกิจกรรมร่วมกันบ้างนะคะ อย่ามัวแต่งอน ปรับจูนเข้าหากันจะทำให้รักดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้นะคะ เอาจริงๆก็ popular นะ แต่อาจจะคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่อยู่แล้ว หรือเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับความรักด้วยนะคะ อาจจะเป็นรักคนมีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของมาชอบเรา ก็ขอให้นะคะ มีหลักเหตุและก็ผลในการใช้ชีวิตในโหมดของความรักด้วยค่ะ โอเค บุญเสริมดวงนะคะ ที่เหมาะกับคนวันเสาร์คือการไหว้พระนาคปกค่ะ แล้วก็การซ่อมแซมนะคะ บูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูป วัดวาอารามถวายที่ดินค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ปักหลังนี้เหมาะกับคุณที่สุดเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายดวงชะตาปักหลังประจำเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ แล้วก็เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้กับทุกๆคนได้ค่ะ แล้วก็ถ้าชื่นชอบนะคะ หมอฝากกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เจอกันได้ใหม่นะคะ